วันนี้นะครับที่หน้าต่างตรงนี้นะครับผมผมก็ยังไม่ได้ติดม่านเข้าไปเลยก็วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำการติดม่านตาไก่กับหน้าต่างบานนี้นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผมโดยที่ตรงหน้าต่างของผมเนี่ยจะมีความกว้างหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับความสูงจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรเวลาที่เราเลือกซื้อม่านเนี่ยเราก็ต้องเลือกซื้อม่านที่สามารถที่จะบังแสงทั้งหมดของหน้าต่างของเราได้นะครับผมสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับติดม่านตาไก่นะครับผมก็จะมีอยู่สองอย่างหลักๆเลยนะครับอย่างแรกก็คือตัวรางม่าน รางม่านนี่เราเลือกง่ายมากเลยนะครับแล้วก็ดูความกว้างของหน้าต่างของเราอย่างเช่นของผมเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับผมผมก็ดูรางม่านที่จะครอบคลุมให้มากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นรางม่านตัวนี้ความยาวปกติมันอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับแต่มันสามารถยืดได้ถึงสองร้อยสิบเซนติเมตรเพราะฉะนั้นผมก็มีความยาวเหลือนะครับผมสำหรับเก็บม่านเอาไว้ข้างๆได้นะครับ ถ้าเกิดว่าความยาวครอบคลุมแบบนี้ก็โอเคนะครับ คราวนี้ผ้าม่านเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความยาวของหน้าต่างของเรานะครับว่ายาวเท่าไหร่เราก็ต้องหาผ้าม่านที่ความกว้างเนี่ยยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าของความกว้างของหน้าต่างของเรานะครับผ้าม่านของเราถึงจะจับจีบได้สวยนะครับผมโดยเฉพาะม่านที่เป็นม่านตาไก่นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าต่างของผมเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับผมก็ต้องหาม่านหน้าต่างเนี่ยที่ความยาวรวมกันเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับผมตัวม่านที่ผมซื้อมาเนี่ยความกว้างหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรเพราะฉะนั้นผมก็ต้องใช้สองผืนนะครับผมซ้ายผืนขวาผืนนะครับผมมันก็จะได้มาที่จีบพอดี คราวนี้มาพูดถึงความสูงนะครับที่หน้าต่างของผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเลือกซื้อม่านเนี่ยเราก็ต้องเลือกซื้อม่านที่ความสูงหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรเพราะว่าเราต้องเผื่อด้านบนสิบเซนติเมตรเผื่อด้านล่างสิบเซนติเมตรนะครับผมตัวม่านของเราก็จะได้บังแสงของหน้าต่างได้มิดทั้งหมดนะครับแต่ว่าม่านที่ผมซื้อมายาวหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรอยู่แล้วนะครับผมก็จะติดให้สูงขึ้นไปอีกนิดนึงก็คือสูงขึ้นไปยี่สิบเซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ปล่อยยาวลงมาเลยคราวนี้เราก็จะไปติดรางม่านกันก่อนนะครับ ปกติในการติดรางผ้าม่านนะครับเราก็จะติดสูงขึ้นมาจากวงกบตรงนี้นะครับผมประมาณสิบเซนติเมตรแต่ว่าผ้าม่านของผมจะยาวหน่อยผมก็เลยจะติดสูงขึ้นไปกว่าสิบเซนติเมตรอีกนิดนึงนะครับผมเป็นเกือบยี่สิบเซนติเมตรข้างบน ปกติเราก็จะติดรางม่านให้ห่างจากขอบของวงกบหน้าต่างมาอีกสิบเซนติเมตรเพราะฉะนั้นเราก็จะติดที่ตำแหน่งนี้ อันนี้ก็เทปกาวย่นนะครับผม เราก็จะเอามาติดไว้ตรงข้างหลังตรงนี้ แล้วก็ mark จุดเจาะนะครับ เรา mark จุดเจาะเอาไว้แบบนี้ จุดตรงนี้ที่เรา mark เอาไว้นะครับผม เราก็จะเอาเทปของเราตรงนี้ติดเข้าไปโดยที่ให้จุดที่เรา mark เอาไว้อยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้ถ้าให้ชัวร์เราก็จับระดับน้ำไปด้วยนะครับผม แล้วก็ติดเทปเทียบกับระดับน้ำนะครับผมให้เทปมันตรงโอเคเราก็จะได้สองจุดที่เราจะเจาะนะครับนี่กับนี่ โอเคเนื่องจากพุกที่ใช้เป็นเบอร์หกนะครับเราก็จะใช้ดอกสว่านเจาะปูนเบอร์สี่แล้วก็เบอร์ ห้าจุดห้า โดยใช้เบอร์สี่เจาะนำก่อนนะครับแล้วเราก็กำหนดความยาวของพุกให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่พุกลงไปนะครับ แล้วก็ติดขารางม่านเข้าไป โอเค คราวนี้เราก็ติดสามอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลาง อันนี้ก็คือตัวผ้าม่านของเรานะครับ เราก็จะเห็นตาไก่ใหญ่ๆ แต่จะเห็นว่าตรงหัวของรางม่านนะครับผม มันสอดไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะถอดมันออกมาก่อน เราก็จะเริ่มสอดจากด้านในเข้าไปก่อน อย่างนี้ แล้วก็สอดสลับกัน อย่างนี้คือหนึ่งผืนนะครับ แล้วก็เอาที่เราใส่ผืนหนึ่งเนี่ย เอามาวางเอาไว้ที่ตรงรางก่อนนะครับ แล้วตรงนี้มันมีตัวล็อก มีตัวล็อกแล้วเราก็ปิดซะ แล้วก็ดึงตรงนี้ให้มันยาวออกมานะครับ แล้วอีกผืนหนึ่งนะครับ เราก็จะเอาด้านข้างนอกนะครับผมใส่ไปก่อน แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวเสริม เราก็ใช้ตัวเพิ่มความหนานะครับ ใส่เข้าไป เราใส่เข้าไปแล้วเราก็เอามาล็อกกับตรงตะขอตรงนี้ มันก็จะเข้าไปได้พอดี แบบนี้นะครับ แล้วก็ดันปิด แล้วก็หัวมันมาไขเข้าไปอีกทีนะครับ โอเค เรียบร้อยโอเค ก็จะเห็นว่ามันสามารถที่จะติดตั้งได้ง่ายๆนะครับผมสำหรับผ้าม่านตาไก่แบบนี้ เพราะว่ามันมีรางแล้วก็ผ้าม่านเท่านั้นเองนะครับ มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลย สำคัญมาอยู่ที่เราเลือกผ้าม่านแล้วก็รางผ้าม่านนะครับ ให้ความยาวกับความสูงเนี่ยสัมพันธ์กับหน้าต่างของเรานะครับผม แล้วเราก็ติดให้มันตรงได้ระนาบแค่นั้นเองครับผม แค่นี้เราก็สามารถที่จะติดผ้าม่านได้ด้วยตัวเองนะครับผมผมก็หวังว่าประสบการณ์ที่แชร์ในคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Daddy Tip นะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ